เดินทางข้ามมิติย่นย่อระยะทาง นี่คือพลังอภิญญา หรือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง เรื่องนี้เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันมานาน นี่คือเรื่องเล่าจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง พระผู้เป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ที่ท่านได้เห็นกับตาว่าหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เดินทางไปยังวัดบางนมโคได้เร็วกว่าปกติ เรื่องนี้เกิดขึ้นในงานฉลองศาลาที่วัดบางนมโค วันนั้นพระเกจิชื่อดังหลายรูปได้รับนิมนต์มาเข้าพิธี แต่หลวงพ่อจงยังไม่มา หลวงพ่อปานจึงให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำนำเรือเร็วไปนิมนต์ท่าน เมื่อไปถึงวัดหน้าต่างนอก ปรากฏว่าหลวงพ่อจงยังติดรดน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์อยู่ ท่านบอกว่าไม่ต้องรอ เดี๋ยวอาตมาเดินไปเอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำคิดในใจ เดิน 4 กิโลเมตร จากวัดหน้าต่างนอกไปวัดบางนมโค เดินปกติใช้เวลาเกือบชั่วโมง แล้วท่านจะเดินมาทันพิธีได้อย่างไร ท่านได้แต่คิดในใจ หลวงพ่อฤาษีลิงดำจึงนำเรือกลับวัดบางนมโค ไปรายงานกับหลวงพ่อปาน หลวงพ่อจงกำลังเดินมา คงอีกสักพักถึงครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำกล่าว หลวงพ่อปานหัวเราะพร้อมพูดว่าไปดูที่ศาลาสิเจ้าลิงดำ แกโดนหลวงพ่อจงเล่นตลกแล้ว พอหลวงพ่อฤาษีลิงดำขึ้นไปบนศาลาถึงกับอึ้ง หลวงพ่อจงนั่งอยู่บนอาสนะสงฆ์เรียบร้อยแล้ว นั่งอยู่ก่อนพระรูปอื่น ทั้งที่เพิ่งเดินทางออกจากวัดหน้าต่างนอกไม่กี่นาทีที่ผ่านมา หลวงพ่อฤาษีลิงดำตกตะลึง ก่อนเข้าไปกราบท่าน แล้วถามท่านว่าหลวงพ่อมานานแล้วหรือยังครับ หลวงพ่อจงเพียงแค่ยิ้มพร้อมพูดว่าไม่มีอะไรแปลกหรอกโยม พระที่ปฏิบัติถึงขั้นย่อมเดินได้เก่งทุกคน คุณเคย